36.1
ครับที่นี่คุณพัฒนาครับซอย 8 นะครับ อย่างนี้นะครับ สำหรับของ อำเภอบางละมุงนะครับ เราก็มี2จุดตรวจนะครับ ในการคัดกรองโควิดเนี่ยในการเฝ้าระวังและก็ในการป้องกันต่างๆนะครับ สำหรับ จุดเนี้ยที่เรายืนอยู่เนี่ยจะเป็น สาย36หน้าพีระเซอร์กิต ในการทำงานของจุดนี้ เราต้องยอมรับว่า ช่วงเช้าเนี่ยจะมีแรงงานต่างด้าวนะครับ ที่จะเข้าไปในพื้นที่ที่จะไปทำงาน ในเขตของชลบุรีเนี่ยมีจำนวนมากนะครับ แล้วก็รถบรรทุก ขนส่งสินค้าขนาดใหญ่เนี่ยรถบรรทุกเนี่ยจะเยอะนะครับ จะเห็นว่าในการทำงานของเราเนี่ยนะครับรถบรรทุกขนาดใหญ่เนี่ยบางทีเนี่ยเจ้าที่เนี่ยขึ้นปีนไปวัดอุณหภูมิเนี่ยมัน ค่อนข้างจะยากนะเราก็ดูแนวทางว่า คนขับเนี่ยสวมแมสไหมอะไรไหมถ้ามีการสวมแมสอะไรเราก็ปล่อยนะครับ ถ้าเราวัด ขึ้นวัดทุกคันเนี่ยคงอาจจะเป็นอุปสรรคนิดหนึ่งนะก็ต้องเรียนให้ทราบตามพื้นที่เป็นจริงแต่สำหรับ รถ ปิกอัพรถเก๋งเนี่ยเราจะวัดอุณหภูมิทุกคันนะถ้าเกิดอุณหภูมิเกินเนี่ยเราจะมีการสอบสวนโรคแล้วเราจะส่งเข้า local quarantine ของอำเภอบางละมุงนะครับ ส่วนแรงงานต่างด้าวเนี่ยนะครับ เราก็ขอดูบัตรนะครับ แล้วก็นายจ้างที่จะพาไปทำงานนะครับมีหลักฐานหรือไม่นะครับ แล้วเราก็เน้นนะครับที่ต่างด้าวนะครับที่มาจากที่อื่นนะครับ ที่ไม่มีหลักฐาน อันเนี้ยเราจะคัดเป็นกรณีพิเศษ และตอนนี้นโยบายของทางภาครัฐนะครับ ก็ขอความร่วมมือจาก ทุกภาคส่วนนะครับ ไม่ว่าการจะ ข้ามเขตอะไรต่างๆนะถ้าไม่มีความจำเป็นเนี่ยก็ขอในพื้นที่นะครับ อันเนี้ย เราก็ประชาสัมพันธ์เนี่ยชาวบ้านก็